สวัสดีครับ วันนี้น้องเอเด็กข้างครัวนะครับแล้วก็แอบมาหาพี่ KaKarDiscus นะครับเรามาแอบเซอร์ไพรส์พี่กาก้ากันนะครับว่าวันนี้พี่กาก้าจะพาน้องเอทัวร์ฟาร์มมีปลาอะไรอัปเดตใหม่ๆมาให้แก่สมาชิกได้รับชมกันนะครับเรามารอดูกันนะครับเดี๋ยวน้องเอจะแอบไปเซอร์ไพรส์พี่ก้าในบ้านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแอบนิดนึงนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนวันนี้แอบมาเซอร์ไพรส์หลังขายของเสร็จแอบมาหาเลย รู้ว่าพี่ก้ามีอะไรที่เด็ดๆแน่นอน รอติดตามนะครับเรียนเชิญครับ สวัสดีครับวันนี้น้องเอเด็กข้างครัวก็แอบมาเซอร์ไพรส์พี่ KaKarDiscus นะครับพี่กาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตที่พี่ก้าพาทัวร์บ้านทัวร์ฟาร์มนะครับได้ข่าวว่าพี่ก้ามีของ rare item แบบ เตรียมส่งเข้าช้อปปิ้งที่ห้างแน่นอนขนลุกเลยไหมขนลุกเลยเราจะ
อ๋อผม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 ไม่ค่อยได้ส่งอยู่แล้วคือจะเน้นให้กับทางเพื่อนๆหรือว่าทางทางลูกค้าเขาซื้อไปส่งมากกว่า
วันนี้น้องเอแอบมาเซอร์ไพรส์ใครอยากคิดจะกำลังหาปลานะครับรีบมาหานะครับมายามโพเพยามดึกๆยามเย็นๆนะครับ
จะโพเพด้วยเหรอ
พี่ก้าพร้อมต้อนรับทุกคนฮะ
<laughs> อ่า
พี่พี่ก้าดีนะแนะนำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงปลาการขุนปลาการซ้อมการการให้อาหารอย่างเงี้ยและเตรียมปลาเข้าไปช้อปปิ้งในห้างกันนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนหรือเพื่อนๆสมาชิกอ่ะเตรียมตัวให้พร้อมพี่กาก้าอีกเป็นอีกเจ้านึงที่น้องเอเด็กข้างครัวแนะนำ มาหาเพื่อเอาปลาไปเตรียมเข้าเข้าคอร์สกันทุกๆคนนะครับแต่วันนี้พี่ก้าจะมีแนะนำอะไรบ้างไหมครับ
ยินดีครับ
นี่ครับ
อ๋อนี่มา นี่เลย
อืม โอ้ สวยมากเลยครับอันนี้ใครยังไม่สมัครนะครับรีบมาสมัครที่น้องเอนะครับ
อันนี้ checkerboard ก็คือเป็น
เช็คกระบอก
polka dot checkerboard ก็เป็นปลา signature ของทางฟาร์มเราอะนะครับ คือสายนี้ก็ต้องไปลงประกวดอ่า
เช็คกับ
สายที่เป็น striped pigeon blood
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้
วันนี้เรามีทั้งหมด เจ็ดประเภทครับ
ใช่ใช่ใช่ส่วนนี้ก็จะเป็น Red Eka Cross
ครับใครกำลังมองหาปลารีบมาดูนะโหสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
บาง อันนี้ก็ต้องไปลงประกวด Hegel Cross
ใช่ครับน้องเอแอบมาเซอร์ไพรส์ทุก
ใช่ใช่ นี่ Super Red Eka
Super Red นะครับนี่ฮะ
ใช่
ตู้เนี้ยการันตีคิดว่าน่าจะมีต้องมีลุ้นรางวัลแน่นอนครับโอ้โหสวยๆแน่
<laughs> นี่มาตรงนี้ดิ
นี่เรามาดูต่อไปโอ้โหนี่ไอเนี่ยสายไอกานะครับ
ครับอันนี้ตัวนี้
ใครคิดอยากจะไปคว้าถ้วยคว้าช้อปปิ้งที่ห้างนะครับนี่ไอกาต้องรีบมาเลือกนะครับ
ใช่ใช่อันนี้ก็จะเป็นสาย Eka Cross อ่าเมื่อก่อนมันเมื่อก่อนมันหายากมากเลยนะ
ใช่ครับสวยด้วยตัวใหญ่ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ เดี๋ยวนี้แบบว่า มีมาให้เล่นกัน มากมาย
อย่างเงี้ยสวยโอ้โหสวยจริงๆครับ
อันนี้ก็จะเวลาลงประกวดก็ต้องลงสาย Hegel Cross ครับผม
อ่า
ใช่ใช่ลงประกวดสายตัวนี้สวยตัวนี้สวยตัวนี้สวย
โอ
อื้ม
ยจี๊ดเลยครับนี่
อืมตัวนี้สวย อืม
ใครกำลังมองหาปลานะครับ
โอ้ตัวนั้นสวยมาก
นี่ โอ
อืม้นี่ตัวนี้สวยมาก
นี่ฮะ จิตจาร์ดนะครับจิตจาร์ดใครกำลังมองหานะนิสัยไอก้านะครับ
นี่
ลงใส่เฮกเคียวไอก้าครับ
ใช่
ก็สมัครผ่านที่น้องเอได้นะครับ
อ่า
นี่แล้วก็ไม่
อันนี้ก็อีกอีกคลาสหนึ่งนี่จะเป็น Heckel Cross Leopard อันนี้ก็ต้องไปลง Heckel
โอ้ใช่ จิ้มเป้าจิ้มเป้าตัวข้างในสวยตัวข้างในสวยจิ้มเป้าครับจิ้มเป้านี่จิ้มเป้าแล้วไม่อุ๊บอุ๊บแล้วเดี๋ยวหาว่าชี้แนะอีกแค่จิ้มเป้าเฉยๆนี่เราแค่จิ้มเป้านะครับนี่ฮะจิ้มเป้านะครับ
ชิมเป้า นี่คงหมายถึงตัวนี้นะ อันนี้ลงประกวด Heckel Cross ตรงๆเลยนะ
ครับในโซใส่เฮกเคียวนะครับน้องเอแค่จิ้มเลยชะ
ใช่ ใช่ อันนี้ก็ Metallic Blue Diamond อันนี้ก็ไป
อันนี้ลงใส่บูครับ
ลงสาย blue blue class บูไอ
โอ้
อ่า blue class เนี่ยผมได้รางวัลมาเยอะมากเลยนะ จากจากจากอ่าของของ
ใช่
คุณภาพเนี่ย ลงทีไรได้ทุกที
อ่าสวยครับ
ใช่ อันนี้ก็เป็น blue leopard อันนี้เป็น Reflection D ตัวนี้จะเป็น Cobalt Blue
ครับลงสายบู
ตัวนี้นะครับ ใช่เป็นจะเป็นจะเป็น Cobalt Blue ละเมื่อก่อนเขาจะไม่ให้ประกวดสาย blue
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาอนุโลมละแล้วก็ล่าสุดคุณปิงเอ่อเอาไปประกวดได้
ครับ
Best in Show มาด้วย
อ่า
ตัวที่เป็น Cobalt Blue ตัวนี้
ครับขนลุกเลยครับเนี่ยโอ้โหน้องเอขนลุกแล้วครับ
ใช่ คุณคุณปิงเอาไปตอนนั้น อ่า
ได้ข่าวว่าปีนี้พี่ปิงก็พร้อมเหมือนกันนะครับ
คุณปิงก็ลงหลายตัวอยู่เหมือนกัน
ใช่ปีนี้ได้ได้ข่าวว่าพี่ปิงก็พร้อมนะครับ
ใช่ พวกนี้ประกวดได้หลายตัวเลย
ต้นนี้ก็ลุ้นรางวัลเหมือนกันนะครับนี่ไม่ได้โม้ไม่ได้เชียร์ครับแต่พูดเรื่องจริงครับ
ใช่ใช่ อ่า โอเค
นี่ฮะ
อ๋อ อันนี้
โอ้
อันนี้ปลาลูกค้าจอง อันนี้ก็ เขาก็จะไปลงประกวดเหมือนกัน <laughs> นี่ก็คือไปไปไปลงประกวดเหมือนกัน
นี่ครับ
ใช่ใช่
สวยครับ
อ่า อ่า ลูกค้าจองไว้ นี่ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ ทาง checkerboard ล้วนเลย
โอ้ยสวยครับ
ใช่ใช่
ใครกำลังรีบหานะครับต้องรีบเอาไปซ้อมนะครับเอาไปขุนนะครับ
ใช่ครับโอ้ตัวนี้เท่มาก
ถ้า
ตัวนี้ตัวนี้อันนี้ลูกค้าจองไปไปส่งไปแม่สาย
ครับ
ไอตัวที่เป็น Heckel Cross Snake ตัวนี้
โอ้ย
ปลาหายาก
ใครกำลังมองหาสายนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ใครอยากได้คำรู้ความรู้คำแนะนำก็มาหาพี่ก้าพี่ก้าก้าให้ความแนะนำอย่างดีครับเพราะน้องเอก็ได้รางวัลจากพี่ก้าก้าไปคำคำแนะนำที่ดีมากๆเลยครับ
<laughs> ใช่ไหมน้องเอเคยได้ที่หนึ่งตัวที่เป็นปลาแดงปะ
ที่ ใช่ครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับแล้วก็จากนั้นก็เที่ยวช้อปปิ้งห้างทุกรอบเลยครับ
ใช่ <laughs> ติดใจเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สนุกสนาน
อ่า
<laughs> เนี่ยไอชุดเนี้ยลงลงประกวดสาย Stiff Pigeon บัตร
โอ้สวยตัวนี้ครับ
โอ้ยลงได้ทั้งหลายหลายตัวเลยเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ครับ เนี่ยสวยนะครับโอ
โอ้เค
เรามาแอบดูบ้าง เราไปดูตู้
โอเคเดี๋ยวพาไป อ่าโอเค เดี๋ยวพาไปดูตู้ต่อไปครับ โอเคครับ โอเค
สวัสดีครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นพวกปลาแดงเนาะ
โอ
ก็ไปลงประก้วดสายปลาแดงกันนะ ในนี่อ่า คือประกวดสายปลาแดงกัน
ตัวนี้สวยครับตัวนี้ครับน้องๆครับใครกำลังหานะครับ
Super Red Valentine
แอบจิ้มนะครับแอบจิ้มนะ นี่ก็สวย
อันนี้เป็น albino
อาบิโน
albino นี่ albino albino ตัวนี้มีเจ้าของแล้วตัวนี้มีเจ้าของแล้ว
ว่าไม่ทันอีกแล้ว
ใช่ใช่ตัวนี้มีเจ้าของละ
ไม่ทันอีกแล้วสวยครับ
สวยๆหลายตัว ตัวนี้ไปตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะซื้อไปเที่ยวห้างเหมือนกัน
ครับตัวนี้สวยตาแดงแป๊ด
พวกนี้
albino
ไอ้ตัวนี้จะเป็นเอ่อ albino red cover ครับ
เอ๊ะได้ข่าวมีคนลงเหมือนกันนะเนี่ย red cover albino เหมือนกัน
ต้องไปลง open นะ
ใช่ครับ
ใช่ตัวนี้เป็น Super Red Nebula
อ่าสาย open ครับ
ตัวนี้ไป
โอ้นี่โอ้ยตัวนี้สวยนี่
ไปกัมพูชาแล้วติดจองลูกค้าจองไปแล้ว
อ่าอด ไม่ทันอีกแล้ว
ครับ นี่สวยมาก
สวยอ่ะ ตาดุ
ใช่
อืมคีบสวย
ตัวนี้เป็นตู้ albino
ใช่อ่ะ
ใช่ครับ
ใครก็
ตัวนี้สวยๆใน Super Red Nebula ตัวนี้
ใช่ครับใครก็
ถ้าลงต้องลง open เนี่ย
ใครกำลังมองหานะครับสวยมากดูมันคำว่าคำว่า discus นะครับคือมันสวยจริงๆครับ
ตัว polka dot ข้างในก็เขาจองแล้วเขาจะไปไปเที่ยวห้างเหมือนกันจะไปลงประกวดเหมือนกัน ชื่ออะไรนะจำจำชื่อ
เว้ยเราบอกชื่อผมก็ไม่รู้ชื่อ
อ๋อเอาไม่ได้เนาะ
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้ไม่ได้
เนี่ยสองคนเดียวกันเนี่ย
โอ
จ้องไว้ไปไปไปเที่ยวห้าง
อย่าลืมครับสมัครที่สมัครที่น้องเอนะครับเอรับสมัครนะครับเด็กข้างครัวแฮชแท็กได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรารอ
เออน้องเอต้องต้องบอกเขาด้วยนะว่า เรารับสมัครด้วย
อ่าตอนนี้น้องน้องเอนะครับกำลังรับสมัครใครที่กำลังคิดจะพาปลาไปเที่ยวช้อปปิ้งที่ห้างนะครับงานประมงน้อมเกล้าครั้งที่สามสิบห้านะครับ จัดขึ้นเดือนมิถุนา เดี๋ยวจะวันที่จำไม่จำจำไม่ค่อยแม่นยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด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 
ยี่สิบเจ็ดครับสิบวันนะครับ
ใช่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ก็ ครับก็ส่งสมัครที่ A นะครับถ้าถ้าชื่อ A ก็ใน Facebook ก็คือ เอ อี นะครับแล้วก็ V A N I C H T I T I K U L นะครับหรือไม่ก็ แฮชแท็ก เด็กเด็กข้างครัวก็จะเจอ A ทุกทุกทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
<laughs>
ก็สามารถสมัครที่ A ได้นะครับ แล้วก็ใครอยากหาปลาสวยๆเนี่ยผม
โอ้ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูปลาเล็กกัน
ครับ นี่ฮะแล้วก็ให้
โอเคเดี๋ยวพามาดูปลาขุนกันไซส์ สามจุดห้า นิ้วอ่านี่นะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าปลาอะไรครับพี่กะนี่
มี
albino
ตู้นี้เป็น albino หมดเลย albino red cover albino platinum นะครับ albino scorpion albino white butterfly ตู้นี้จะเป็นจะเป็น albino หมดเลย อ่า
โอ้เพราะเพราะรู้ว่าเอเลี้ยงกับพิก้า
ใช่
albino พิก้าทุกไม่ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้แบบเลี้ยงแล้วโตทุกตัวครับ
อ่าแล้วก็มาตู้นี้ก็จะเป็นอ่า
อันนี้ blue
Metallic Blue Diamond อันนี้เป็นโคฮากุ
โอ้ ครับ
อ่าอันนี้เป็น Blue Eruption
โอ้ อ่า
อันนี้เป็น Reflection D อันนี้ Blue Leopard น่ารักมาก
โอ้ยสวยนะสวยนะสวยสวยมาก
อันนี้น่ารัก <laughs> น่ารักมาก
ใครกำลังหานะอืม
น่ารักน่ารักอ่าใช่
น่ารัก น่ารักนะครับขนนี่สวยนะครับ
ใช่ใช่
พอโตขึ้นมันยืดนะครับสวยนะครับ
ใช่อันนี้ Blue Eruption
เอ สวยตัวนี้สวย
แล้วก็นี่อ่าโอเคแล้วก็มาตู้ปลาเหลือง
ว้าว
ครับอันนี้ตู้ปลาเหลืองก็คืออันนี้จะเป็นสีเหลืองก็จะมี Yellow Checkerboard
อ่าฮะ
มี Yellow Valentine มี Golden Yellow มี Sunflower อันนี้ก็จะเป็นสายเหลือง
โอ้ โอ้ยนี่นี่ก็สวยนะนี่
นี่เป็น Golden Rafflesia
อ่า
ใช่เป็นปลาสายเหลือง Golden Rafflesia อ่า
เราดูปลาพี่กาเห็นไหมตู้พี่กาเห็นไหมปลาเขาคึกเห็นไหมครับ
คึกเดี๋ยวพี่ให้กินยาบ้าทุกเอ้ยไม่ใช่
เห็นไหมเขาคึกนะครับการการเลือกปลาเหมือนกันนะครับเราต้องดูปลาที่คึกนะครับปลาไม่หลบมุมไม่หลบมุมนะฮะเวลาการเลือกปลานะครับนี่เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ่า โอเค โอเคพาไปดูตัวนี้
อันนี้อันนี้อะไรครับพี่อันนี้อะไรครับ
นี่ Diamond Ruby ครับ
โอ
หายไปนานตัวนี้ไม่ค่อยได้มี
้
Diamond Ruby กับไอ้ Stardust Snake Skin จะเป็นตัว Diamond Ruby เนี่ยจะเป็น Golden Base อ่าตัวไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
Stardust ไอ้ Stardust Snake Skin เนี่ยจะเป็น Snow Base ชื่อยาวเหลือเกิน
โอ้
จะดูลายเหมือนกันนะจะดูจะดูแล้วเหมือนกับลายลายจะคล้ายๆกันแต่จริงๆแล้วคือคือจะค่อนข้างแตกต่างกัน
โอ้
ใช่ใช่
สวยสวยสวยครับสวยนี
ไอ้
่
พาไปดูตู้นู้นอ่า
อ่าอันนี้ Heckel อ่าอันนี้ Heckel
ใช่นี่เป็น Heckel Cross ครับผม
โอ้
Heckel Cross อ่า
ใครกำลังมองสายเอาไปขุนสนุกสนุกนะครับโตยาวสูงนะฮะ
เฮ้ยขาวด้วยเปล่า
<laughs>
อ่า
อันนี้เราก็มาดูนี่โดนจองแล้ว
อ่าอันนี้ตู้นี้จองแล้วตู้นี้จะไปเชียงอ่าจัดส่งเชียงใหม่พรุ่งนี้
นี่ นี่ก็เป็น ซี เค บี นะครับ
ครับอันนี้ก็เป็น signature อีกตัวหนึ่งเลย Polka Dot ซี เค บี เป็นปลาที่ขายดีมาก สีมันแบบอ่ะนะอย่างที่บอกแจ่มแจ้งแล้วก็เขม่าเขมือมันก็ไม่มีอ่ะนะ
ครับ โอ้สวยครับ
อ่าใช่
ใครชอบขุนนะเลี้ยงเล็กๆขุนเล่นๆนะครับโอ้โหปรึกษาพี่ก้าได้
คุณจริง คุณจริงจังได้ครับคุณจริงจังได้
อ่า
อ่าโอเค นี่เดี๋ยวพาไปดูปลาโซนหน้าบ้านกันครับ
วันนี้ก็รอบต่อไปแล้วก็มาดูปลาโซนใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับนี่
ใช่อันนี้จะเป็นโซนหน้าบ้าน
โอ
อ่าอันนี้ก็เป็น
้
albino turquoise นะครับตัวนี้ก็สวยเลย
ครับ
อ่า แล้วก็อันนี้เป็น yellow ซี เค บี
โอ้
อ่า
Yellow ซี เค บี ก็ลงสนามประกวดช้อปปิ้งที่ห้างได้เหมือนกันนะครับเพราะจำได้ว่า มีมีมีพี่ปิงได้ถ้วยก็คือปลาของพี่กาก้า
ใช่ใช่ข้างในจะเป็นซากุระ leopard อันนั้นตัวนั้นตัวนั้นอ่าลูกค้าแม่สายจองไว้เดี๋ยวจะส่งให้เขา
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นไท อ่า เป็น blue tiger
ครับสวยครับนี่
อ่านี่ blue tiger
ตัวใหญ่ด้วยนะครับ
อ่า blue tiger
นี่น้องเอมามาดูเองกับมือเลยกับตาเลยนะครับตัวใหญ่จริงครับ
แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นเอ่อซากุระ leopard
อ่าซากุระแลบเพิร์ดนะครับ
ใช่เนี่ยผมจะบอกได้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยคุณถ่ายถ่ายตรงนี้ตัวนี้ประกวดได้เลยเนี่ย
นะ ครับนี่
เนี่ย ตัวนี้ประกวดได้เลยนะเนี่ย แจ่มมาก
สวยนะครับใครกำลังรีบมารีบมาหานะครับ
คุณดี้เคยเอาสายนี้ไปได้ที่หนึ่งมาแล้วนะ
อ่า
อ่าซากุระ leopard เนี่ย ไม่จำเป็นต้องแพ้ Super Panthera นะ อ่า อันนี้ก็เป็นปลารวมๆทั่วไปปลาแดง
โอ้ ตัวใหญ่นะครับ แล้วเห็นไหมมันสู้มือนะครับ สู้นะครับปลาคึกนะครับ
น้องเชื่องน้องเชื่อง
อ่า นะครับ
อ่ะ
ปลาพิกาก้านะครับนี่
ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Snow Red Lapasia นะครับอ่า ใช่ Snow Red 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 Lapasia
อันนี้ก็ลงสัก
อันนี้ไม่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 ควรลงนะตัวนี้ตัวนี้มันลงลงแล้วมันก้ำกึ่งเกิน
ครับ ครับไม่น่าได้
ใช่ใช่ตัวนี้มันก้ำกึ่งนี่ก็จะเป็นเอ่อ Red Valentine
ถ่ายโอ้นี่สวยครับตัวนี้สวยตัวนี้สวยครับ
อ่า เป็น high body ครับก็คือสำหรับกลุ่มเฉพาะที่ที่ชอบปลาทรงสูงสูงผมผมคนหนึ่งนะที่ชอบ
ครับ
<laughs>
เอก็ชอบเอเอจำได้คู่แรกที่พี่ก้าให้เอมาตอนอยู่จตุจักรเอจำแม่นเลย high body หน้า
อ่า
โหทรงแบบน่ารักครั้งแรกที่เอเลี้ยงปลานะเอมาหาพี่กาก้านะพี่กาก้าให้เอมาคู่หนึ่งก็คือ high body red melon
อ่า
สวยมากเลยครับภาพมันติดตาติดใจเลยแล้วมันไม่หายากมากหาไม่มีแล้วด้วยพี่กาก้าไม่เอาเข้ามาขอบอก
มันหายากครับมันหายาก
ทรงมันแบบโหจำมั่มสวยไม่ไม่ไม่ออกไม่ออกแนวบูลด็อกแต่เป็น high body เนื้อกลมตัวหนา
อ่าส่วนนี้ก็จะเป็น Red Ninja
โอ้นี่
ตัวนี้สายปลาแดงครับลงลงประกวดปลาแดงได้เลย
อ่า
อืมสวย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 
นะครับ
นี่ Red Ninja อันนี้อันนี้ตัวผู้
นี่ใครกำลังมองหานะครับ
ใช่อันนี้ลงสายปลาแดงได้เลยนะ ใช่
กระดงเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลยครับนี่
งาม
สวยนะครับ
ใช้ได้ตัวนี้
เราก็แอบมาเลือกที่นึงเราแอบมาหาปลาลงสนามเหมือนกันจุ๊ๆนะอย่าบอกใครนะครับ
แล้วเมื่อไหร่ล่ะต้องรอร้านนิ่งก่อนใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวใส่ถุงเลย
เอ๊ะตู้พร้อมวะเหรอ
เดี๋ยวไปหาได้
เอางั้นเลยนะ
ก็ปลาสวยๆมันไม่แบบวันนี้มาแบบเซอร์ไพรส์แบบแล้วปลาพร้อมแบบเยอะจริงๆครับรีบมานะครับว่ามันสวยจริง
ตัวนี้ก็ดีนะตัวนี้ก็ลงลงประกวดสาย turquoise ได้อยู่
ๆอ่าเธอ
Galaxy เธอเป็นลงไปลง Galaxy turquoise ไปลงสาย turquoise ได้อยู่
อ่าใส่ทอยครับ
ชุดนี้ ก็ประมาณนี้
โอ้สวยนะนี่นี่ใครกำลังมองหาปลาบูนะครับนี่ปลาบูพี่กาก้ามีปลาบูนะครับ
ชุดนี้จะไม่แพงชุดนี้จะไม่แพง
อ่าใครกำลังมองหาปลาบูไปเที่ยวไปเที่ยวช้อปปิ้งที่ห้างนะครับ
นี่มี brilliant blue ด้วยสายคลาสสิกไล่กันสนั่นหวั่นไหว
อืม
จับคู่กันระเบิดระเบ้อ
อันนี้ก็ลงสายบูได้เหมือนกันครับ
ใช่ครับ ปีนี้เขายอมให้ลงละ เมื่อก่อนคือ blue ต้อง blue ล้วนเลย
อ่า
อะไรเงี้ย ตอนนี้เขาโอเคละเขาเขาปรับกฎเกณฑ์ใหม่ ก็น่าจะสนุกมากขึ้น
เราก็มองนะครับโอเค ใครกำลังมองหาปลาบูนะครับนี่ครับยืนน้ำก็สวยนะครับ
อ่า
ใครกำลังมองหาใครกำลังมองหาปลาบูนะครับตู้เนี้ยสกิดนะฮะปลามันว่าย
โอเค สกิดสกิด
สกิด <laughs> ยืนน้ำสวยด้วยแอบกระซิบนะครับแอบกระซิบนะ นะนะยืนน้ำก็สวยนะครับรีบมานะครับช้าอดหมดนะครับได้ข่าวว่ารอบเนี้ย
คนลงเยอะมากแล้ว
คนลงเยอะครับสกิดมาเยอะมากแล้วฟาร์มทุกฟาร์มอ่ะเขาเป็นที่ปรึกษาให้หมด อ่าครับก็พี่กาก็เป็นอาจารย์ที่ดีมากเหมือนกันครับ
ผมผมไม่จำเป็นผมไม่ลงนะผมบอกไว้ก่อน
ใช่ใช่ใครที่สนใจก็รีบแบบมาให้พี่ก้าสอนนะครับเทคนิคต่างๆพี่กาก้าไม่หวงวิชาเลยทั้งสิ้นเลย
ครับยินดีครับ
เพราะตู้เนี้ยชอบเลยยืนน้ำก็สวยครับ
โอเค
อ่า ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ก้า
ได้ฮะ
พี่ก้าอุตส่าห์มาให้แอบเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวน้องเอจะขออนุญาตไปแอบเลือกปลา
ยินดี
ไปแอบเลือกปลากับเขาบ้าง
<laughs> ได้ได้โอเค
ก็ขอขอบคุณใครอยากหาพี่กาก้าต้องหาพี่กาก้าช่องทางไหนบ้างครับ
เอ่อ Facebook ได้เลยครับ KaKar Discus K A K A R วัก D I S C U S
โอ
นะครับ แล้วก็หรือโทรมาก็ได้
้ แล้วถ้ามาครับจาก Google ก็คือเปิด search Google
search กาก้า Discus เจอเลยครับ จาก Google นี่ search KaKar Discus นี่เจอทุกแพลตฟอร์มเลย มีเยอะมาก
อ่า ใครจะรีบมาหาพี่กาก้าก็รีบมานะครับส่วนคลิปเดี๋ยวจะรีบอัปโหลดอัปโหลดให้เร็วที่สุดเลยครับ
ใช่ครับได้โอเค
ได้ในวันนี้พี่ก้าขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเลือกปลาด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ ยินดีครับสวัสดีครับ